มาตามกัน ครับวันนี้สิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว แล้วก็ตำพริกปลาร้าครับกับข้าวเหนียวนี่ไปซื้อเนื้อมาแล้ว ผู้เฒ่าอยาก หั่นให้พร้อมครับอย่างดี ตากแดดอยู่รอแป๊บนึง
มีรสชาติแล้วก็สีสันนะครับเนาะ
ก็สิมาตำกัน แต่พริกที่เราปิ้งมาลงไป พริกลวก
หอมยำป่น เอาก่อนใส่ เผ็ดจ้า แดงน้ำมัน ตามที่ออกแล้วของแซ่บครับอยู่นี่นะปลาแดกปลาแดก
แทนที่ผมจะตำใส่กันเนาะ ทีละ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ไปเลยไปเลย ใส่ไปเลย
นี่ครับ บีบเบื้องหน้า สุกแล้วครับ เรียบร้อยเนื้อแดดเดียวของค่อย เตรียม กล้องเขาหน่อยค่ะแม่ครับ เงียมเต็มถ้วยอยู่
กินกับเฮียโลด
บอกว่าอันนี้มันมีเกล็ด